อ่าทุกคนตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่กันในเกม Roblox กันแบบ Blox กันอีกเช่นเคยนะครับผมซึ่งเปิดคลิปมาตอนนี้ที่ผมรีบๆเลยเนี่ยก็คือแบบโค้ด อี คูณสองมันจะใกล้จะหมดแล้วนะครับผม เออนะมันใกล้จะหมดแล้ว อี พี คูณสองผม และอีกอย่างหนึ่งก็ผมใช้ skill นี้ทุกคนจะ เวียนหัวไหมอ่ะผมจะช้าๆแล้วกันนะ คงไม่คงไม่เท่าไหร่หรอกเนาะ ผมจะใช้ช้าๆนะช้าๆโอเคโอเคโอเคเรียบร้อย นำมามารอรอรออันนี้ใครวะเนี่ย แต่ไม่ใช่ผมนะ เพราะว่าผมเป็นเพศกระเทยนะผมผมไม่ได้ระบุเพศนะมาเนี่ย กูเป็นกระเทย มาหมัดพร้อมผม โอเค มาผม ซึ่งผมก็ว่าจะอยากลองไปเล่น Brookhaven ดูเหมือนกันนะแต่ว่าเดี๋ยวไว้ทีหลังแล้วกัน เล่นดอกกุรหัสนี้ก็น้องคนก็ไม่รู้ว่ากูจะได้ทิ้งไหมคงไม่ทิ้งหรอก เนาะแต่กูทิ้งไปประมาณเกือบเกือบสิบรหัสแล้วผมเสิบรหัสด้วยซ้ำนะเนี่ย ที่กูทิ้งไว้ทั้งหมดเนี่ย เยอะมากนะผม อ่าเดี๋ยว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 เอาก่อน อ่าสิบห้าเหมือนเดิมสิบห้าสิบห้า อ่าโอเคเรียบร้อยอุ้ยได้สิบห้าพอดีข้างล่าง โอเคผมแล้วก็รับ quest มาเอาอ๋อเมื่อกี้ตายพร้อมกันก็ว่าทำไมนั่นไม่เกิดก่อน ไอ้พวกนี้ยังไม่เกิด เดี๋ยวผมว่าเดี๋ยวผมว่าจะไปสุ่มผลนะแต่ว่าเดี๋ยวเก็บเงินเอาไปซื้อ ไอ้พวก Flash Step พวกอะไรพวกนั้นแถวๆเกาะหิมะก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเกาะต่อไปที่เราจะไปกันคือเกาะหิมะนั่นแหละนะครับผมอืม ก็ว่าจะเอาไว้ก่อน ไว้ก่อนไว้ก่อนนะครับผมแล้วการสุ่มผลจุติไว้ก่อนแต่ไว้เดี๋ยวจะเอาไว้ซื้อนะครับผมไอ้พวกนั้น เพราะว่าน่าจะฮาคิหรือ Flash Step ผมจำไม่ค่อยได้แสนหนึ่งอะเยอะมากเลยมีสองหมื่นห้าหมื่นแล้วก็แสนหนึ่งเยอะเอาผมต้องใช้ทั้งหมดแสนเจ็ดอะเยอะมาก นะครับนะก็เพราะฉะนั้นผมก็จะทำการเก็บไว้ก่อนนะครับผมอืมนะ ก็จะทำการเก็บไว้ก่อน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอือหืออือหืออือหือ ชิบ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 ตายแตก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 หมดเรียบร้อย โอ้อีกสองเวลไม่ให้กูถึงว่าจะได้ไปคุยต่อไปเลย อืมแม่ง เออรับ quest รับ quest รับ quest อย่าไปสิงอย่าไปสิง ชื่อมารับมานะทีนี้กูพร้อมละ โอเค เดี๋ยวมาผมถ้ามีไฮคีก็จะต่อยแรงขึ้นนะ เดี๋ยวถ้าหลังหลังจากซื้อพวกนั้นเสร็จถ้าได้เงินแสนห้าก็ว่าจะไปซื้อนั้นด้วยนะครับผมเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อืม Flash Step ไอ้ Dark Step Dark Step ก็คือขาดำมาแหละนะครับผม แต่ว่านั้นแรกผมจะซื้อเลยถ้าเงินมันไม่พอนะผมก็จะซื้ออันก่อนฮาคิฮาคิเกาะนะผมจะซื้อฮาคิเกาะก่อน แล้วก็รหัสนี้ กูต้องซื้อฮาคิลังเกียจก่อนอันดับแรกเลยถ้ากูไปถึงอันนั้นแล้วมีเงินพอนะเจ็ดแสนห้า แล้วต้องต้องตีแชงก่อนด้วยแต่กูต้องซื้อไม่เหมือนรหัสหลักกูจะซื้อได้นะแม่งเวลเกือบตันละ โอ้โห แบบอืมเวลจะตันอยู่แล้วกูเพิ่งกูเพิ่งได้ซื้อ นั่นแหละนะครับผม ซึ่งตอนนี้เลือดผมเนี่ยไม่ต้องอัพเลยนะ ดูดิ ดูดูดูทุกคน ผมไม่ต้องอัพเลย คือมี คือมีเขาเรียกว่าอะไรอะผมใส่โลเกียน่ะ ไม่ต้องอัพเลย เรียบร้อย quest ใหม่มาแล้ว โอ้โห มึงจะให้ผมอัพไปซื้อเวลหนึ่งก็ไม่ได้อะ จะอัพอยู่แล้วอีกเวลเดียว อือหือแต่ที่ผมไปทำตรงนู้นมันไกลก็ จริงๆถ้าผมได้ผลเสกนี่มันจะง่ายกว่านี้นะ มันก็ไม่ต้องไกล แต่ผม เออ เมื่อก่อนผมจำได้ผมมีสูตรกระโดดอยู่อะ เออ เมื่อก่อนผมจำได้นี่มาตรงนี้ก่อน สูตรกระโดดของผมเอง แต่ว่ามันไม่ใช่แบบนี้นะ เดี๋ยวเราไม่ดูทีหลัง เป็นสูตรกระโดดสมัยเมื่อก่อนตอนที่ผมเล่น Blox Fruits แรกๆเลยแหละ แรกๆตอนนั้นมาถึงก่อนนี้แรกๆเลย ปึ๊บ เออนะผมเป็นสูตรของผมเอง ในการในการแบบกระโดดไปให้ถึงเร็วๆนะผมตอนนั้นผม ใช้ผลอะไรอยู่ก็ไม่รู้จะไม่ได้นะครับผมตอนนั้น แต่ว่ากากมากช่วงนั้นนะครับผมเป็นไอ้เขาหลักผมเลยแหละช่วงแรกๆที่เล่น Blox Fruits ที่เรียมที่มาถึงก่อนเนี่ย เออนะช่วงนั้นโอ้ใช้ผลน้ำแข็งเออตอนนั้นช่วงนั้นเริ่มรู้แล้ว เริ่มรู้แล้วว่าต้องกดเข็มทิศแล้วก็ฟาร์มตาม quest อะไรของมันนะครับผมเออเฮ้ยแล้วกูจะกลับทำไมอ่ะ มันต้องเหลืออีกสองตัว กูนี่ก็รีบร้อนจริงๆ จะรีบกลับไปไหนวะ มานี่กัน ฟืบโอเค ถ้าตรงนู้นผมเห็นแหละน่าจะเกาะวอเตอร์เซเว่นนะ ถ้าจะไม่ผิดเมื่อก่อนผมก็เห็นอะไกลอยู่นู่นเลย วอเตอร์เซเว่นใหญ่อยู่เหมือนกัน ฟืบฟืบต้องแตกต้องแตกต้องแตกโอ้ย ตอนนี้โอ้ทุกคนอะไรเขาเรียกว่าอะไร อี พี คูณสองผมเหลือแค่อันนี้เอง งั้นเดี๋ยวผมขอตัวออกไปเติม อี พี คูณสองแป๊บหนึ่งนะก่อนเดี๋ยวเรามาเจอกันนะครับผม อ่าทุกคนตอนนี้นะครับผมก็ได้โค้ดมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมโอเคนี่เป็นโค้ดยี่สิบนาทีนะครับผมคูณสองนะ ฟืบ ไอ้พี่คุยพี่คุยต้องคุยนี้ต้องคุยนี้นี่เดี๋ยวผมจะสอนวิธีกระโดดนะถ้าใครจะไม่มีผลบินนะนะแต่ถ้ามีผลบินก็ไม่ต้องใช้หรอกนะครับผม ฟึบฟึบแล้วก็กระโดดขึ้นไป กระโดดขึ้นแล้วก็ฟึบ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 กระโดดไปอย่างนี้โอเคแล้วก็ นี่อย่างนี้นะครับผมจะเป็นสูตรของผมเองนะครับนะ ปึ๊บอันนี้จะเป็นแจกสูตรนะครับนะแจกสูตรในการกระโดดนะจะได้เร็วๆ โอ้ติดอีกแล้ว อืมมา อืมมาพวกมึงมาให้หมด รอทีเดียวเลยผมจะค่อยๆหมุนแล้วกันนะ เพราะว่าเดี๋ยวจะทำให้แบบขนาดผมตอนนี้เล่นแบบ ตอนที่ฟาร์มนอกรอบเล่นนอกรอบนะผมยังปวดหัวเลยเห็นในภาพผมโคตรไวเออ เพราะฉะนั้นผมจะค่อยๆหมุนให้ทุกคนดูแล้วกันนะผมไม่งั้นมันจะแบบ เขาเรียกว่ามึนหัวเออนะผม เฮ้ยจะตายเฮ้ย คืออาจจะต้องอาที่จะเป็นสองอย่างเลย fast step ไว้ที่หลังให้เป็นสองอย่างก็คือฮาคิกับ sky jump นะครับผมไม่งั้นกูตกน้ำตายทุกรอบไปแน่นอน เดี๋ยวผมว่าถ้าไปถึงโลกสองผมจะรีบฟาร์ม fragment เลยเมื่อก่อนในโลกสองผมไม่รู้แหละว่ามันทำยังไงคือยังไงเอออะไร นะ อ่า fragment นะครับผม ซึ่งเดี๋ยวผมจะไปฟาร์มที่เกาะที่เกาะนู่นเย่แปดสิบสองแล้ว แปดสิบสอง up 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 ต้องตีเป็นสิบห้าสิบห้า โอเค จะได้แรงนะผม up ผลพอ ยกเว้นได้ว่าเราจะโลเกียไม่ได้ถ้าไปถึงเกาะ อิมเพลดาวนี่น่าจะโลเกียไม่ได้นะถ้าจำไม่ผิดเออ ถ้าเป็นคุกอิมเพลดาว โลเกียไม่ได้ ปึ๊บ Desert Desert นะ Desert of อะไรสักอย่างนะครับผมไม่แน่ใจเหมือนกัน ก็โดนสูตรธรรมดาแบบนี้ก็ได้นะแบบนี้แบบนี้ก็เร็วอยู่แต่ว่ามันจะเสียอันนี้มากกว่าอาจจะมีโอกาสไปไม่ถึงนะครับนี่แบบนี้ ก็ได้นี่จะมีโอกาสไปไม่ถึงนะเนี่ยเฮ้ยแต่ก็ถึงอยู่นะ เออใครจะใช้สูตรแบบที่ผมตอนแรกก็ได้หรือ จะเป็นสูตรแบบอันนั้นก็ได้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ โอ้ยต่อยไม่โดน มึงมานี่เลยตัวดี ลงแล้วก็จัดเลยเอ้า ชื่อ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 เราปิดฉากให้กินเถอะแล้วกัน ตัวไหนรอดมึงก็โดนปิดฉากไปซะ มาโอ้โห ลอยงานนี้มีลอยปิดฉากเลย โอเคครับผมจัดมาครับสองตัวอีกสองตัว สองตัวนะครับผม เออนะครับนะ โอเค จัดมาเอาไม่เกิดอ่ะอ๋อไอ้นู่นมันตายก่อนเพื่อนเนาะ ลืม โอเคผมจัดมาเลย จัดมาเลย เออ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  อ่าฮะอ่าฮะ แล้วก็อัพมา ปึ๊บเรียบร้อยไปดูต่อครับผม ครับ ไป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 เดินทางมารับ quest เอาสวัสดีพวก ทำอะไรอยู่อ่ะ ช่วยเปล่าช่วยเปล่า เออไอ้ชวดแรง โอ้โห แสดงว่าน่าจะไม่เยอะกับผมใหญ่เท่าเลยแหละ แรงจังวะ แรงมาก แสดงน่าจะไม่เยอะกับผมหลายเท่าเลย sorry อ๋อโอเคโอเค ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ว่าจะขอโทษเออน่าจะขอโทษแหละมันเป็นสองอย่างไงระหว่างเสียใจขอโทษนะคน น่าจะไม่ขอโทษหรอมั้งผมไม่ผมไม่เสียใจหรอก เขาเสียใจทำไมได้ค่าหัวฟรีจากกูอะ อืม น่าขอโทษมากกว่าแล้วเขาไปไหนแล้ว ไม่ต้องแรงมากอ่ะเอ้าจะก็จะฟาร์มเขาก็จะฟาร์มอะไรวะเนี่ย นี่ตีให้ใช่ไหม ตีให้ยังไง โอเค ว่าแล้วกูไม่ได้ฟาร์มแน่นอนงานนี้ เลี้ยงมันกูก็พอแค่นั้นแหละ มอนใครมอนมันนะ มอนใครมอนมันไง งั้นมึงยืนโลเกกูละกัน อ่ะมอนมึงก็ขึ้นไป กูจะต่อยมอนไม่ต่อยคน เอออย่างนั้นแหละ แล้วมึงก็รอไปเลย อ่ะทีนี้ขอตีหน่อยเพื่อน ขอเป็นมอนให้กูหน่อย โอเคเจอแล้วตัวหนึ่งไอ้ตัวนี้ที่ตีกูดีแล้วกัน มึงตีทีเดียวพอเออเรียบร้อยเฮ้ยเพื่อนเขาช่วยผมฟาร์มกันนะเนี่ย โอ้ย อะไรวะเนี่ย หมดสารแล้วเนี่ย เออ เออ เรียบร้อยแล้วแล้วแต่ว่ายังไม่จบคุยนะทุกคน สวัสดีมานี่ รอมานี่ก่อน น่าจะฟาร์มเหมือนกันแล้วแต่เห็นไปแย่งมัน ไม่น่าเรียกชื่อกูฟาร์มนะกูหา เรียกกูแย่งมาต่อ นี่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  โอ้ สวัสดีน้องสาว มาหากูเร็วนี่มาเลย กูจัดไว้เลยเรียบร้อยไป แต่ quest ยังไม่เปลี่ยนนะ ตอนนี้ ยัง quest เดิมอยู่โอ้ แต่ว่าผมฟาร์มตรงนู้นดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวถ้าฟาร์มข้างหลัง เขาก็ของเขาฟาร์มไปแล้วกัน เดี๋ยวฟาร์มข้างหลังก็ได้ เดี๋ยวผมฟาร์มตรงนี้ก็ได้ใช่ว่าจะคือเวลเดียวดิ เออมันจะเสียเวลานะทุกคนเออฟาร์มข้างหลังนั่นแหละ อืมแล้วตอนนี้เรื่องจะอัพเวลเดียวจะเสียเวลา อยากได้ผลแสงว่ะ เออทำนะ อยากได้ผลแสงอ่ะ เออ เชือบ เฟืบเฟืบ เสร็จมาครับผม โอเค ไปเลยไปลุยเลยครับทุกคนตอนนี้ อ่า อยู่แถวนี้มีนะเขาอยู่ เขาแย่นะเขาแย่ เข้าไปแล้วเหรอ เราคงจะไปแล้วมั้งเออไปแล้วแหละไปรับ quest หรือเปล่า ไม่น่ารับ quest นะเพราะว่าเขาตีตั้งหลายตัวเขาก็เป็นแบบสักที ไม่น่าใช่ เขาน่าจะไปทำอะไร อืมมั้ง คิดได้ง่ายดีไปก่อนเขาไม่มาแย่งกูหรอก หรอ ทำไมทำไมผมทำไมเขาทำไมเขาไม่ทำโลเกียลาวาให้มันตีแล้วแม่งก็ตีลาวาแล้วมันก็ตายหาไปเลย น่าจะดีนะว่าอย่างเงี้ย กูไม่ต้องทำอะไรเลยนะกูให้มันตีกูมันมันก็ตายหาละเอาง่ายเหมือนสะท้อน damage แหละ เออยังไงสะท้อน damage ก็ได้นะครับผมจะประมาณนั่นแหละ ไม่มันมีผลอะไรที่มันสะท้อน damage คือตีแล้วมาแล้วมันก็สะท้อน damage ไม่น่ามีนะผมว่า อีกเวลเดียวไปทำข้างหน้าก็ได้โอ้โห เวลเดียวของกู ไม่เอามาให้กูบ้างเหรอ อ่าเวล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  แม่กูจะฟาร์มแล้วนะเขาก็ฟาร์มกูจะฟาร์มไหนเขาก็ฟาร์ม อะไรวะ อ่ะฟาร์มด้านหน้าเลย จะได้ไปเบลคุยจบๆไป อ่า เออจัดมาผมกดลาวาของมันเฮ้ยใกล้ได้ skill ต่อไปแล้วทุกคน อีกแค่นิดเดียว นิดเดียวนิดเดียวไม่ไม่นาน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  แป๊บเดียวเท่านั้นอีกแป๊บเดียวเท่านั้น ชืบ โอเคมา โอ้มีผลสายโลเกียมก็ดีอย่างนี้นี่เองนะน้อง อ่าจัดมาเลย ได้หมดกูบอกเลยงานนี้กูได้หมดได้หมดอยู่แล้ว เป็นการฟาร์มที่โคตร เรียบร้อย โอ้อาสองเวลเหมือนกันนี่หว่า เฮ้ยทุกคนแล้วตอนนี้อีกอย่างหนึ่งนะดูดูอะไรเอ่ยอีกอีกงานเดียวอ่ะ โอ้โห ให้จำทางไม่ได้เป็นไง ผมจำทางไม่ค่อยได้ว่ะ ผมจะคงแต่คงจะต้อง พึ่งรับ quest หน่อยละกัน รับ quest หน่อยแล้วก็เลิกทำนำทางกูเลยเรียบร้อยไป let's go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  โอเคโห let's go เลย let's go เลยไปฟาร์มที่นู่นเนาะต่อเลยอ่ะงั้นเดี๋ยวผมว่า อี พี นี้ก็ขอจบนี้ก่อนละกันไว้เจอกัน อี พี หน้าสำหรับ อี พี นี้ขอตัวลาไปก่อนผมบ๊ายบายใครอยาก อี พี หน้าต่อกดไลค์ด้วยไปแล้ว